หยิบเลย
ห้าสี่สามสองนี่สวัสดีพี่ก่อนแล้ว
เออสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว
สวัสดีครับ ครับ
เออตอนนี้คุณมาทำอะไรกันเนี่ยสามคนคุณเนี่ย
ใช่
ทำอะไรกันนะนั่งทำอะไรกัน
นั่งกินไก่
ฮะ
สั่งไก่เอ
ครับ
บี ซี มา
เดี๋ยว
สั่งอะไรนะไก่อะไรนะ
ไก่ไก่ เอ บี ซี
ยี่ห้ออะไรนะ
เอ บี ซี
เนี่ยนะ เอ บีซี
ใช่ มันทอดไงมันเป็นแบรนด์ใหม่เกิดใหม่เขาเรียกไก่ เอ บี ซี เคยได้ยินเปล่า
ตัวเนี้ยนะ
เออ
เอ บี ซี
นี่เดี๋ยวนี่ป้าย่าเตรียมมาให้เลย
อ่ะ
น้ำจิ้ม อ่ะตัวคนละตัวเลย
คนละตัว ห้ามทะเลาะกันคนละตัวเลย
เฮ้ยเลยตื่น
หยิบไปเลยคนละตัวเลยค่ะอันนี้บังคับคนละตัวเลย
อ่ะเนมอ่ะแกะเลยมันเปื่อยแล้วใช่ไหมเปื่อยแล้วเนาะ
อ่ะ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
ฉีกขาได้เลย
กินคนละตัวเลยค่ะ
ฉีกขาเลย
ฉีกเลย
ไอ้นี่เลยเดี๋ยวกันนะกันหยิบหยิบเอ่อกระมังไว้ตรงนี้
เอาไว้ใส่
ของเอม อยู่ตรงนี้
ใส่ ไว้ข้าง
มานี่มานี่ หยิบกันคนละตัวเลยกินกันคนละตัว มานี่เถอะมานี่เอามานี่ เอาหยิบออกคนละตัว
อันเนมเอาไปหนึ่งตัว
ไปเลยคนละตัวเลยหยิบคนละตัวกินคนละตัวครับ
อย่าปล่อยนะ
ไม่มีการแบ่งใคร
ไม่ไม่ต้องกลัวนะ
หยิบ ไม่ต้องกลัวเลอะเอาหยิบไปเลยคนละตัว
เออนี่เออ
กินไม่ต้องกลัวเลอะ
หยิบเลย
อันนี้อ่ะหยิบ
หยิบไปเลยใครจะกินแบบไหนเชิญกินตามสบาย
เลย
เน้นคนละตัว
กินเบาๆเคี้ยวเบา
เออ ไม่ต้องนับไม่ติดไมค์คงยังไม่ดังอ่ะ
ร้อนนะ
อืม อืม
เออ
เนมเนี่ยฉีกขาแบบเขากินได้เลยนะ
กินเอาเลยคนละตัวของใครของมัน
เออ จับขา
แต่กินไม่ต้องกลัวเลอะมือใช้มือเอาก็ได้ กินไก่ลูก
จบได้
ของใครตัวใคร รับผิดชอบกันแต่ละตัวเลยไม่ต้องมานั่งอันนี้กันแยกกัน
ขอขอขานะ
เอออ่ะ ให้คนละตัวเลยอ่ะ
ร้อน
นี่มันเป็นไก่ไก่บ้านนะจะเหนียวหน่อยไงถ้าเราพ่อตอนไอ้ต้มมายังยังไม่เหนียวนี่ใช่ไก่บ้าน
อ๋อไก่บ้านเหรอเนี่ย อ๋อวันนั้นเห็นจำได้เนี่ย
ใช่ไหม
อยู่ชั้นสองนี้ชั้นสอง
ไม่เลี้ยงมันกกไข่อยู่แล้วไปเอามาโอ้โหจะฟักไข่ยังไงอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
เหนียวไก่บ้านเนี่ยนะ
ใช่เขาถึงต้มนานหน่อยแต่ที่ที่เอามายังไม่ค่อยเหนียว
วันนั้นวันนั้น ดึงจากเนี่ยไปในเมืองยังไม่ขาดเลย
เฮ้ยเขาคั่วล่างรถได้นะ <laughs> เธอเชื่อปะล่ะ
นิมเชื่อป่ะ
เออ
ฮะ
<laughs> รู้เรื่องหรือเปล่านั่นนะ
ไม่เชื่อ
ว่าเขาคุยอะไรกันนะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันเป็นไก่เปล่าไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลา ไก่เปล่า อืม
ต้ม
ไก่ต้มเปล่าไม่ได้ต้มน้ำปลา
อืม
นี่โยโยเถิบถ้วยน้ำปลาไปนู่นแล้วเอานี่มาตรงหน้าเนมที่เนมไม่มองเนมไม่ยังไม่
นี่เนมเนมเอาไก่นี่
หยิบมา
เนี่ยเราโซโล่เลย
นั่นแหละของเราเองกินเองอ้าวกินเลย
เออดึงขาได้เลย
ใช้มือดึงเอาเลยนะไม่ต้องสำอางเวลากินไก่ไม่ต้องสำอางลูก ใช้มือเลยจบ
อืม
อืมนั่นแหละ
เราไม่มีการสับเราจะใช้แบบเหมือนหนังจีนเนี่ย โยเคยคิดดูหนังจีนไหมเวลาเขากินไก่เขาเจ็บ เขาหยิบทั้งตัวแล้วเทกินเลยแหมเห็นว่าน่าอร่อยนะ เคยเคยเคยซื้อมาเหมือนกันไม่ไม่ให้เขาสับ
เคยกินนี่ขนมจีนอ่ะ
นะ เพราะว่าอะไรอะอยากกินเหมือนเขาไงเห็นเขาดึงฉีกกินน่าอร่อยนะ มันนั้นไปซื้อไก่ห้าดาวมาก็แบบนี้แต่ไม่ให้เขาสับอยากฉีกกิน
เป็นไงเนี่ย เป็นไง
อืม
เป็นไงบ้าง อร่อยครับ
อืมอร่อยครับ คุณถามคุณดูนะคุณอย่าดูอายุเขาว่าเขายี่ห้านะแต่นี่คุณพูดคุยเขาเหมือนเขาเหมือนอายุเอ่อห้าหกขวบอ่ะนะ เขาตอบเราได้รู้เรื่องก็คือว่าถือว่าโอแล้วแหละถือว่าใช้ได้อ่ะ มันต้องให้เวลา
โอ้โห พี่กินนี่ดีกว่า
ลูกฉันหน่อยนะคะลูกฉันต้องใช้เวลาในการพูดตอบหน่อยนะ
น้ำอยู่ไหนกันนะติดคอใช่ไหม ครับ ติดคอไหม
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วน้ำเตรียมมาแล้ว
เอาเอาดูนั่นแหละตามนั้นเลยเนม
เออ เออฉีกกันเองของใครของมันกินเอง ไม่ต้องไปนั่งมองเขาของเราก็มี
เออ
คนละตัว กินไป คิดว่าหมดไหม
หมดไหมเนม
น้องเนมคิดว่าหมดไหมลูกไก่อ่ะหมดไหมลูก ไม่หมด <laughs> เนี่ยให้คนละตัว กินไปอ่ะ
ไม่หมดเดี๋ยวเอาใส่กระเป๋ากางเกงกลับไปด้วยนะ
ไม่ผูก ถัด
อืม
ห้อยคอไว้ไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ เอาเอาคุณโยเนี่ยคุณบอกคุณชอบกินตูดไก่ไม่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเพราะว่าคนนี้คุณบอกว่า
เนมกินไม่ใช่เหรอ
อ๋อเห็นคุณบอกว่า ไก่ตัวหนึ่งมันมีตูดเดียวมันหากินยากไงคุณบอกฉันเองว่าคุณอยากกินตูดไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง ไม่ใช่เหรอ
เอาไปเลย
อ่ะ
กินไหม กิน เนมนี่ดึงขาอย่างนี้เลยนะ
ให้ให้เขารู้จักช่วยตัวเองว่าเราให้เขาหนึ่ง
ดึงได้เลย
มันไม่ร้อนแล้ว
ตัวดูเขาจะมีความสามารถในการกินของเขายังไง
อืม
ไม่ร้อนแล้วเนี่ย
เออ
ดึงเลย
เพราะเพราะเป็นไก่ของเขาส่วนตัวเขาดูที่เขาเขาเขาจะกินเขายังไงจะดูสิ
ไก่ไม่กัดหรอกไก่มันตายแล้วเนี่ย
ไก่เขาอะ ให้เขารู้จัก ทำด้วยตัวเอง เราจะไม่ไม่ช่วยให้เขารู้จักกินว่าเออไก่ตัวหนึ่งเขาจะกินยังไงอะไรยังไงนะ
มันเปื่อยหมดแล้ว อืมเขาต้มแบบ
แม่แต่ต้มมามันไม่ไม่เปื่อยหรอกแต่ให้แม่ต้มไม่เปื่อยนี่หน่อยนึง
อ๋อต้มใหม่อีกที
ใช่เพราะว่าของเขามาไม่ไม่ไม่เปื่อยเท่าไหร่ พวกนี้ขึ้นของเอาขึ้นของว่ายังไงเขาไม่ค่อยต้มเปื่อยหรอก
อ๋อ
สังเกตดูได้เลยเราต้องมาต้มเองพอเคยซื้อมาอย่างนี้แหละแล้วเรามาสับดูเลยข้างในแดง ไอ้แม่ต้มให้เปื่อยทีนึงเพราะว่า
เอาใครอยู่ข้างใน
ไม่มีมั้ง
อ๋อไม่มีอ่ะ
โยเคยกินไก่เป็นตัวตัวแบบฉีกกินไหม แบบไม่กินข้าว
แต่ถ้าเป็นของของ ของบ้านอย่างเงี้ยบางทีเทศกาลตรุษจีนหรือว่าอะไรเนี่ย
อืมอืม
มันจะมีเพราะว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช่เชื้อสายอ่ะเขาก็จะมาให้ แล้วก็เราก็เอามาฉีกฉีกฉีกแล้วก็รวนกระเทียม ไว้กิน
แต่ป้าจะทำมันท่อนแล้วทอดแล้วก็ถึงทำเป็นแบบเออไก่สามรสไปเลยอ่ะไก่กระเทียมอ่ะนึกออกป่ะ
อืม
เออ
เดี๋ยวจะผมที่บ้านผมจะฉีกนะฉีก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 
มาใส่น้ำมันหอยด้วยไง เออที่ป้าจะไม่ฉีก
แล้วก็รวน
จะสับเป็นท่อนแล้วก็ทอดให้มันนี่แล้วถึงจะใส่เครื่องปรุงทีเดียวแล้วคั่วกันเลย
รวนกระเทียมพริกไทยไป
แล้วมันมันมันกินได้นานไงเราจะเก็บเวลาไหนเราไม่ต้องมานั่งอุ่ยบ่อยกินได้นานด้วยไม่ไม่เสียด้วย
อืม ใช่
แต่ให้ป้ากินคนเดียวก็กินไม่หมดนะ ขนาด เค เอฟ ซี นี่ป้ายอมแพ้นะเรื่องไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยอย่างมากอ่ะ สองชิ้นอ่ะไม่ไม่ต้องกระปีก
ตัว ตัวนี้น่ามีโลกว่าแน่นอน
เชื่อไหม อืม
โลกว่าแน่นอนเนี่ย ตอนนี้
เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเป็นพิซซ่า สู้ ถาดหนึ่งสู้แต่ไก่ไม่สู้ไก่อย่างมากป้าสองชิ้นนะ ไม่น่องกระปีกแค่นั้นอ่ะสะโพกสะโพกแทบไม่ไม่ไม่ค่อยได้แตะ กินไก่ไม่เก่งหรอกแต่ถ้ากินพิซซ่าน่ะ ชอบเลยอ่ะ เพราะสมัยอยู่สวีเดนไง
กินเยอะๆเนี่ยกินเยอะ
เอ่อสถานของฝรั่งอะไรเงี้ยสถานอาหารฝรั่งไงอยู่ถามเลยสิ
ๆ
ถามบ้างดิ
กินอร่อยไหม
ไม่ถามฉันเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออไม่ไม่ได้ถามในถามฉันเนี่ย
กินตีนไหม ตีน
อ่ะเกรงใจเด็กมันชอบแทะอยู่
อ๋อ
เกรงใจ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแต่ละส่วนนะว่าเนมอิ่มน่ะเขาเขาจะแหว่งขนาดไหน
ถ้าอิ่มก็บอกนะเนมนะ
นะจะเอากินแล้วจะแหว่งขนาดไหนเดี๋ยวจะดูเปรียบเทียบสองคนนี้
เอาแค่ไหว
แต่เนมเขาอย่างดีอย่างนะเขาเขาจะกินเขาเขาจะอิ่มของเขาเลยคืออิ่มเขาบอกอิ่มเลย นะคือจบเลย กินขนมกันพอจะให้กินข้าวเขาบอกยังไม่หิวข้าวอิ่มหนม คือถ้าเขาอิ่มคือเขาบอกอิ่มเลยอ่ะ มาให้กินไม่กินแม่อิ่มข้าวไออิ่มไม่กินข้าวได้ไหมอิ่ม <laughs> เออเขาจะตอบว่าเขาอิ่มเลยนะโย เขา <laughs> เรียกกินข้าวอะอิ่มว่ะ เสียดายต้มฟักมากมันน่ะไม่งั้นก็เอาออกมาแล้ว มันได้ดูตอนเย็น เสียดายมากเลย
ขึ้นไส้
ถ้าอดนอนอาจจะเป็น
ขึ้นไส้
ใช่ไหมเออถ้าเป็นป้านะ
กินข้าวขึ้นไส้
ถ้าอดนอนอาจจะเป็น
มันเป็นอย่างนี้นะ
เหมือนนอนนอนไม่ได้อิ่มใช่ไหม
อ้วก
เขาไม่รู้หรอกมั้งเขานึกว่าสองคนไงนึกนึกว่าอยู่สองคนไงเขาก็เลยทำงั้นมั้ง ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวสิ น้องเนมก็ค่อยๆเคี้ยวลูก ไม่ต้องรีบของเราไม่ต้องเคี้ยวต้องรีบเคี้ยว น้องเนมต้องหัดเคี้ยวเบาๆนะครับรู้ไหมครับแต่ตอนนี้แม่จะแม่ถ้าแม่ย่าอยู่ไม่แม่ย่าจะไม่ติดไมค์หรอก เพราะหนูเป็นคนที่เคี้ยวดังมากนี่ขนาดว่าแม่ไม่ได้ติดไมค์ให้หนูแม่ยังได้ยินเลย หนูต้องหัดค่อยๆเคี้ยวเบาๆไม่ต้องรีบร้อน รู้ไหมครับมารยาทนี่คือสำคัญนะเออ ถ้าอยู่กับแม่ย่าแม่ย่าไม่ติดไมค์แน่นอนเลย เพราะกลัว เอฟ ซี ก็จะรำคาญมันจบจับจบจับ หนูต้องฝึกอีกอีกนานในการกินข้าวต้องเบาๆลูกไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบกินไม่ต้องรีบว่าเออ ค่อยๆกินลูกค่อยๆเคี้ยว กินเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรมากไม่ได้บังคับว่าต้องรีบทำเวลา อยู่บ้านเราเองค่อยกินไปลูก
กินข้าวแล้วกินน้ำเลยไม่ได้หรอ
ไม่ของป้ากินเลยไหวติดคอแต่อาจารย์หมอกินข้าวอิ่มถึงจะกินน้ำทีเดียวนะ
มันกรดไหลย้อน
เออไม่รู้เลย
ขี้
เราก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เอาเอาข้าวมาเดี๋ยวเอาข้าวมาเดี๋ยวป้านี่ รู้สึกไปสั่งมาก่อนเท่าไหร่มีไข่ดาวอ่ะ
มี
เขาก็นึกว่าสองคนไงเขาอาจจะรู้ว่าเพราะว่าใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าหนูแยกกันไงสองคน
อืม
สามสิบใช่ไหมเอ้สามสิบห้าป่ะ
สี่สิบ
สี่สิบโอเค น้ำส้มหนังเป็ดนะลูก
เป็ดตายเมื่อไหร่
อะอะไรนะ
เป็ดตายแล้ว
อะ
เป็ดตายแล้วเป็นไง
เฮ้ยไม่ตายสิเป็ดอ่ะ
หรอตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะดูสิ
เอามาต้มกิน
อย่างงี้ต้องเอาผัด ต้องเอาผัดแบบ
ผัดกะเพราก็ได้
ใช่ผัดแบบ ผัดขี้เมาผัด
ได้หมดอ่ะ
ฉีก
ทีนี้จะให้กินแบบนี้ไง ต้มจิ้มน้ำน้ำปลาอร่อยอร่อย
เอาไปเอาไป เชื่อมใส่น้ำกะทินะ
เอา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  หัวที่ราดอะไรเงี้ยเหรอ
อืมกะทินะ
อ๋อ แล้วต้องใส่น้ำแข็งไหม
ใส่น้ำแข็งหน่อย
เออโรยน้ำแข็งหน่อยอะ
เออนั่นแหละเนมนั่นแหละถูกละ
ปล่อยเขาปล่อยเขาดูดิมันกินไง เอาเอาส่วนไหนกินเอาแล้วแต่หนูเอาตามสบายเอาแล้วแต่หนู เอาให้อิ่มนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวให้ครับคนในนี่เลยไงจะได้รู้ว่า กินยังไง เบาๆเคี้ยวเบาๆหนูหนูหนูเคี้ยวแล้วกลืนเลยป่ะล่ะน้องน้องเนมไหนนะอาปากแม่ดูดิเคี้ยวแล้วกลืนไหม เออมันจับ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 อย่างนั้นน่ะเอาเคี้ยวไปเรื่อยๆเบาๆลูกเก็บเก็บเสียงหน่อยนึง กินเก็บเสียงนิดนึงลูกอย่างขนาดแม่อยู่ตรงนี้นะไม่ได้ติดไมค์หนูหรอก ตอนเรากินข้าวไม่ต้องติดไมค์นะ เนาะขนาดนี้มันน่ะไม่ติดไมค์ยังดี <laughs> ถึงตรงนี้เนี่ย แล้วก็กินข้าวเอาเอาไมค์ออกสักนิดนึง สิเขาเขาบอกบทบทอันนี้ แล้วก็เออเดี๋ยวจัดให้ค่ะไม่เป็นไรเพราะเรา เราไม่คิดอะไรเพราะว่าเด็กเนาะเราจะว่าเหมือนเด็กน้อยอะค่ะมันต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนไปน่ะ จะว่าสอนไหมสอนแต่เราก็ต้องค่อยๆไปจะให้เด็ก สอนแป๊บเดียววันนี้เลยรับรู้เลยมันยากไงเพราะเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ ว่าพิเศษ ต้องให้เวลาด้วยค่ะเด็กพิเศษ ไม่ใช่แป๊บเดียวรู้เรื่องเลยเนาะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืน เวลาเคี้ยวของน้องเนมจะเคี้ยวเหมือนคนกลืนลำบากนะ <laughs> มันค่อยเคี้ยวแบบเหมือนจะทำท่าสักย่นเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวไปอันนี้นี่อันนี้ อันนี้ของเนมนะ ของเนมจะค่อยๆแทะไปทีละหน่อย อันนี้ขาเขอแหว่งหมดแล้วค่ะตูดเติดนะท้องเทิงนี่หายหมดนะอันนี้อันนี้สภาพเหมือนมาปอบปอบลงใช่ไหมโย
ปอบลง
ปอบลงใช่ตัวนี้ เนี่ยสภาพเหมือนเหมือนเหมือนปอบลงอันนี้สภาพเหมือน เหมือนรอยอะไร เอ่อ ลองลองลองวิจัย ไก่ดิสภาพเหมือนถูกเจาะถูกแทะไหมตัวนี้แต่อันนี้มันเหมือนปอบลงใช่ไหมมันหายหมดทั้งถูดทั้งอะไรหมดเลยนะ
แม่
ครับครับ
ปวดฟัน
นะ
ปวดฟัน
ปวดฟันเอออ่ะ ค่อยๆเคี้ยวดิ ฝั่งไหนไม่ปวดเคี้ยวฝั่งนั้นอ่ะ
ปวดตรงไหน
ปวดตรงไหน
ปวดตรงนี้เคี้ยวอีกข้าง
เออเอาเคี้ยวอีกฝั่งนี้
อืม
เหมือนเหมือนเขาว่าปวดฟันอะนะ เหมือนปวดฟัน เขาจะเคี้ยวลำบาก เคี้ยวอีกฝั่งหนึ่งแม่ถึงไม่ได้กินเผ็ดไม่อะไรอะไรไง ดูเขาก่อนนะคะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ให้น้องนะให้เขาสู้ๆ สู้ชีวิตคนแต่เขาก็เหมือนเด็กน้อยอ่ะถึงเวลาก็ขอเนี่ยเข้าห้องน้ำ บอกทั้งนอนง่วงนอนครับอ่าให้ไปนอนเหมือนเด็กน้อยจริงๆนะคะ ขอเวลาน้องบ้างเนาะ อ่าไม่ไป เอฟ ซี หน่อยเลยเดี๋ยวใส่เต็มน้ำลายไหลพอแล้วกินไม่หมดตัวหรอกวันนี้